ประวัติและความสำคัญของวันออกพรรษา วันออกพรรษาปีนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 10 ตุลาคม 2565 ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ปีขาล คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาเช็คประวัติความเป็นมาและความสำคัญ รวมทั้งกิจกรรมที่ชาวพุทธควรปฏิบัติกันในวันนี้นะคะ วันออกพรรษาเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของพระภิกษุสงฆ์ เป็นวันที่มีการสิ้นสุดการจำพรรษาหรือออกจากพรรษาที่ได้เคยอธิษฐานจำพรรษาตลอดระยะเวลา 3 เดือน ในวันออกพรรษาในพระไตรปิฎกนั้นกล่าวไว้ว่า เป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มายังโลกมนุษย์ หลังจากที่พระองค์ได้เสด็จไปจำพรรษาและแสดงพระธรรมเทศนา โปรดเทพบุตร พุทธมารดาซึ่งอยู่สวรรค์ชั้นดุสิต แต่ลงมาฟังพระธรรมเทศนาที่ชั้นดาวดึงส์ วันออกพรรษาหมายถึงวันที่พ้นจากข้อกำหนดทางพระวินัย ที่ต้องอยู่ประจำที่หรืออยู่ในวัดแห่งเดียวตลอด 3 เดือนในฤดูฝน กล่าวคือเมื่อพระภิกษุได้อธิษฐานอยู่จำพรรษาในวันแรม1ค่ำเดือน 8 แล้ว อยู่ประจำที่และวัดนั้นเรื่อยไป กระทั่งสิ้นสุดในวันที่เป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 หลังจากวันออกพรรษาแล้วก็สามารถจาริกไปค้างแรมที่อื่นได้ นอกจากนี้วันออกพรรษายังเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวันปวารณาหรือวันมหาปวารณา แปลว่าอนุญาตหรือยอมให้ โดยเป็นวันที่พระสงฆ์ทำปวารณากรรม เปิดโอกาสให้เพื่อนภิกษุว่ากล่าวตักเตือนด้วยเมตตาจิตได้เมื่อได้เห็นหรือสงสัยในพฤติกรรมซึ่งกันและกัน ประวัติความเป็นมาของวันออกพรรษา เมื่อพระพุทธเจ้าทรงประทับจำพรรษาอยู่ณพระเชตุวันมหาวิหารกรุงสาวัตถี มีพระภิกษุเหล่านั้นเกรงจะเกิดการขัดแย้งกันจนอยู่ไม่สุขตลอดพรรษา จึงได้ตั้งกติกาว่าจะไม่พูดจากัน เมื่อถึงวันออกพรรษาพระภิกษุเหล่านั้นก็พากันไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่พระเชตวันมหาวิหาร กราบทูลเรื่องทั้งหมดให้ทรงทราบ พระพุทธเจ้าทรงตำหนิ แล้วทรงมีพระบรมพุทธานุญาตให้พระภิกษุกระทำการปวารณาต่อกันว่า ภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ภิกษุทั้งหลาย ผู้จำพรรษาแล้วปวารณากันใน3ลักษณะคือ ด้วยการเห็นก็ดี ด้วยการได้ยินก็ดี ด้วยการสงสัยก็ดี ในพรรษาที่ 7 นับแต่ปีที่ตรัสรู้ พระพุทธองค์จึงเสด็จขึ้นไปจำพรรษาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เทศนาพระอภิธรรมปิฎก โปรดพระพุทธมารดาอยู่1พรรษาหรือ3เดือน ครั้นถึงวันปวารณาออกพรรษาวันแรม1ค่ำเดือน 11 พระพุทธองค์จึงเสด็จลงสู่โลกมนุษย์ ทางบันไดทิพย์ทั้งสามได้แก่ บันไดเงิน บันไดทอง และบันไดแก้ว ซึ่งสักกะเทวราชหรือพระอินทร์ให้พระวิษณุกรรมเนรมิตทอดจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์สู่โลกมนุษย์ ที่ประตูเมืองสังกัดนคร ที่นั่นบรรดาพุทธศาสนิกชน ต่างมารอรับตักบาตรภัตตาหารกันอย่างเนืองแน่น ชาวพุทธจึงยึดถือปรากฏการณ์ในวันแรม1ค่ำเดือน 11 ของทุกปี เป็นวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงสู่โลกมนุษย์ เรียกว่าวันเทโวโรหณะ และวันพระพุทธเจ้าเปิดโลก เพราะวันนั้นโลกทั้งสามคือสวรรค์มนุษย์และบาดาลหรือนรก ต่างสามารถแลเห็นกันได้ตลอดทั้งสามโลก ความสำคัญของวันออกพรรษา วันออกพรรษาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้คือ 1. หลังจากวันออกพรรษาพระสงฆ์ได้รับพระบรมพุทธานุญาตให้จาริกไปค้างแรมที่อื่นได้ 2. เมื่อออกพรรษาแล้วพระสงฆ์จะได้นำความรู้จากหลักธรรมและประสบการณ์ที่ได้รับระหว่างพรรษาไปเผยแผ่แก่ประชาชน 3. ในวันออกพรรษาพระสงฆ์ได้ทำปวารณา เปิดโอกาสให้เพื่อนภิกษุว่ากล่าวตักเตือนเรื่องความประพฤติของตนเพื่อให้เกิดความบริสุทธิ์ ความเคารพนับถือและความสามัคคี 4. พุทธศาสนิกชนได้นำแบบอย่างไปทำปวารณาเปิดโอกาสให้ผู้อื่นว่ากล่าวตักเตือนตนเองเพื่อประโยชน์ต่อการพัฒนาตนและสร้างสรรค์สังคมต่อไป พิธีตักบาตรเทโวหรือวันพระเจ้าเปิดโลก การทำบุญตักบาตรเทโว ตามตำนานกล่าวว่า เมื่อก่อนพุทธศักราช 80 ปี พระพุทธเจ้าเสด็จขึ้นไปจำพรรษา ณ บัณฑุกัมพลศิลาอาสน์ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อทรงเทศนาพระสัตตปารณาภิธรรม คือพระอภิธรรม7คัมภีร์ โปรดพระพุทธมารดาซึ่งทรงบังเกิดอยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิต ครั้นครบกำหนดการทรงจำพรรษาครบ3เดือน พระพุทธเจ้าทรงปวารณาพระวัสสาแล้วเสด็จลงจากดาวดึงส์เทวโลกมาสู่มนุษย์โลก ในวันขึ้น15ค่ำเดือน11 โดยเสด็จลงมาทางบันไดแก้วทิพย์ ซึ่งตั้งระหว่างกลางของบันไดทองทิพย์อยู่เบื้องขวา และบันไดเงินทิพย์อยู่เบื้องซ้าย และหัวบันไดทิพย์ที่เทวดาเนรมิตขึ้นทั้งสามพาดบนยอดเขาพระสิเนรุราช อันเป็นที่ตั้งแห่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ส่วนเชิงบันไดตั้งอยู่บนแผ่นศิลาใหญ่ใกล้ประตูเมืองสังกัสสนคร และสถานที่นั้นประชาชนถือว่าเป็นสุภนิมิต สร้างพระเจดีย์ขึ้นเป็นพุทธบูชานุสาวรีย์ เรียกว่าอจระเจดีย์ อนึ่งในวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาสู่โลกมนุษย์นั้น ประชาชนพร้อมกันไปทำบุญตักบาตรเป็นจำนวนมากสุดจะประมาณ พิธีที่กระทำในวันตักบาตรเทโว ซึ่งถือตามประวัตินี้ก็เท่ากับทำบุญตักบาตรรับเสด็จพระพุทธเจ้าในคราวเสด็จลงมาจากเทวโลกนั่นเอง บางวัดเตรียมการในคฤหัสถ์แต่งตัวเป็นเทวดาบ้าง เป็นพรหมบ้าง แล้วอัญเชิญพระพุทธรูปขึ้นประดิษฐานบนบุษบกที่มีล้อเคลื่อนและมีบาตรตั้งอยู่ข้างหน้าพระพุทธรูป ใช้คนลากนำหน้าพระสงฆ์ พวกทายกทายิกาตั้งแถวเรียงรายคอยใส่บาตรเป็นการกระทำให้ใกล้กับความจริง เพื่อเป็นการระลึกถึงพระพุทธเจ้า กิจกรรมที่จัดในวันออกพรรษา มีการบำเพ็ญกุศลเช่น ทำบุญตักบาตร จัดดอกไม้ธูปเทียนไปบูชาพระที่วัด และฟังพระธรรมเทศนา ของที่ชาวพุทธนิยมนำไปใส่บาตรในวันนี้ก็คือ ข้าวต้มมัด มัดใต้ และข้าวต้มลูกโยน นอกจากนี้ก็มีการถวายของต่างๆที่จำเป็นตามศรัทธา และการร่วมกุศลกรรมการตักบาตรเทโว คำว่าเทโวย่อมาจากเทโวโรหณะ แปลว่าการเสด็จจากเทวโลก การตักบาตรเทโวจึงเป็นการระลึกถึงวันที่พระพุทธองค์เสด็จกลับจากโปรดพระพุทธมารดาในเทวโลก กิจกรรมต่างๆที่ควรปฏิบัติในวันนี้มีดังนี้เช่น 1 ทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติผู้ล่วงลับ 2 ไปวัดเพื่อปฏิบัติธรรมฟังพระธรรมเทศนา 3 ร่วมกุศลธรรมตักบาตรเทโว 4 ปัดกวาดบ้านเรือนให้สะอาดประดับธงชาติตามอาคารบ้านเรือนและสถานที่ราชการและประดับธงชาติและธงธรรมจักรตามวัดและสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา 5 ตามสถานที่ราชการสถานที่ศึกษาและที่วัดควรจัดให้มีนิทรรศการการบรรยายหรือบรรยายธรรมเกี่ยวกับวันออกพรรษาและอื่นๆ เพื่อให้ความรู้แก่ประชาชนและผู้สนใจทั่วไป นี่ก็เป็นข้อมูลที่ทำมาฝากกันในคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ กดไลค์ กดแชร์ ใครที่ยังไม่ได้ติดตาม Rose Thiyada ฝากกดติดตามด้วยนะคะ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง ขอบคุณค่ะ